สวัสดีครับผมไทยสามเหลี่ยมออโต้นะครับวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับวันนี้จะมาแนะนำเจ้าคันนี้เลย MG3 นะครับปี 2018 ครับจดทะเบียนปี 20 นะครับคันนี้เรียกได้ว่ามือหนึ่งนะครับขายอยู่ 500,000 กว่าบาทนะแต่ว่าไทยจะมาขายในราคาพิเศษนะครับนะแล้วก็มีโปรโมชั่นต้นไม้ด่างแลกเงินดาวน์ด้วยเดี๋ยวมาฟังกันท้ายคลิปนะครับวันนี้เดี๋ยวมารีวิวคร่าวๆให้ดูกันก่อนอ่ะเดี๋ยวเริ่มกันเลยครับนะตัวนี้เป็นรุ่น 1.5D ตัวรองท็อปนะครับเป็นMG3 นะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียม MG นะแล้วก็ตัวไฟนะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับแล้วก็มีตัวโครเมียมคาดด้านข้างนะแล้วก็จะมีไฟ daytime นะครับนะตัวนี้สวยงามมากๆเลยกระจังหน้าสวยมากครับอ่ะด้านตัว body นะครับจะเป็นทรงแฮชแบ็กนะครับนะทรงแฮชแบ็กทำเป็นเหลี่ยมๆคล้ายๆเจ้ามิตซูมิราจหรือว่าเป็นนิสสันมาร์ชนะครับนะก็คล้ายๆกันเลยนะครับนะอ่ะตัวล้อแม็กนะครับตัวล้อมาเป็นล้อแม็กจากโรงงานเช่นกันน่าจะเป็นขอบ 16 นะครับตัวนี้นะหนึ่งล้อขอบ 16 นะครับด้ามจับประตูสีดำตามตัวรถนะเป็นตัวรองทับนะครับสวยมากๆนะครับอ่ะ ด้านหลังจะเป็นตรา MG นะครับแล้วก็ วิธีการเปิดถ้าเป็นรุ่นใหญ่จะเปิดจากตรงนี้นะครับกดเข้าไปแต่ว่าตัวนี้ต้องกดจากด้านล่างนะครับนะเปิดขึ้นมาแบบนี้ นี่ครับท้ายของเขาก็จะเป็นทรงแฮชแบ็กนะครับตัวเบาะหลังสามารถพับไปด้านหน้าได้เพื่อเพิ่มที่เก็บสัมภาระนั่นเองครับตัวนี้ไม่ใช้สามารถยกออกได้เลยนะครับนะจะมีตัวล็อกอยู่นะครับนะแล้วก็ด้านล่างจะเป็นชุดปั๊มลมครับตัวนี้มีมาให้แล้วนะฮะชุดปั๊มลมแล้วก็จะเป็นตัวดึงเวลาแบบว่ารถเราติดลมหรือว่าสตาร์ทไม่ติดต้องใช้รถลากแบบนี้นะครับนะ ข้างหลังก็จะเป็นทรงแฮชแบ็กสวยๆแบบนี้เลยนะครับเปิดขึ้นมาได้ ฮะไฟเบรกดวงที่3นะครับตรงกลางนะแล้วก็ ไฟท้ายจะเป็นทรงคล้ายๆหูฟังนะครับก็สวยงามทีเดียวนะครับนะอ่ะเดี๋ยวพาไปดูด้านในกันสักหน่อยแล้วกันนะครับด้านนอกก็จะประมาณนี้ เอาละครับตอนนี้ก็มาอยู่ด้านในห้องเครื่องตัว MG แล้วครับบอกเลยว่ากว้างขวางใช้ได้เลยทีเดียวนะครับตัวเบาะนี่สวยมากนะครับนะตัวเบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเป็นลายคาด X นะเป็นลายคาดตัว X 2 เส้นนะครับเรียกได้ว่าทำมาเป็นจุดเด่นของ MG เลยก็ว่าได้นะครับเป็น signature ของเขาเลยคอนโซลหน้าก็เช่นกันครับนี่นะครับจะมีลายคาด สวยๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีแอร์แบ็ก2ตัวก็คือด้านซ้ายแล้วก็ ด้านคนขับนะครับเป็น2จุดด้วยกันนะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับสามารถลูดขึ้นลูดลงได้นะครับตัวนี้นะ เบรกมือปกตินะครับแล้วก็ตัวฟังก์ชันในการใช้ก็คือเป็นพวก FM วิทยุต่างๆครับสามารถใช้งานได้ปกติเลยคันนี้นะตัวกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าซ้ายขวารอบคันนะครับลำโพงสเตอริโอ4จุดนะหน้าหลังหน้า2หลัง2นะครับตัวนี้ ไฟเบรกติดไฟทุกดวงติดนะครับนะข้างหลังก็เรียกได้ว่ากว้างขวางใช้ได้เลยนี่ครับด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เรียกได้ว่าสำหรับครอบครัว 4-5 คนแล้วกันนะ ตัวนี้นะครับใช้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะครับ 9195 E20 ได้หมดเลยนะครับ เอาละครับสำหรับราคาเจ้าคันนี้นะครับผมจัดให้ไปเลยนะพิเศษสุดๆเลยสำหรับลูกค้าที่ดูมาจาก YouTube เท่านั้นครับจากคันนี้นะครับผมขายปกติอยู่ที่ 399,000 บาทนะลูกค้าแต่ใครนะครับเอาต้นไม้ด่างครับไม่ว่าจะเป็นด่างแดงด่างขาวมีชื่อมั่งไม่มีชื่อมั่งต้นแพงต้นถูกได้หมดเลยครับผมให้ส่วนลดทันทีเลย 50,000 บาทคันนี้จะจัดอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับสำหรับเงินสดตัดโปรไม่รวมแวตและค่าดำเนินการนะครับจัดไปเลยราคานี้งวดผ่อนปกติอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเบอร์ด้านล่างนะครับไทยทิ้งเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้วันนี้ไทยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าไว้เจอกันสวัสดีครับ